เทศบาลเมืองพังงาร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาและโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างจัดโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ที่โรงพละศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงานายชูโชติโกยกุลนายกเทศมนตรีเมืองพังงาเป็นประธานเปิดโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนประจำปี 2555 โดยมีพันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาพันตำรวจโทจักริดแต้วัฒนารองผู้กำกับการปราบปรามนายวุฒิพงษ์หันธกรรองนายกเทศมนตรีเมืองพังงานายณัฐพงษ์คำมารองปลัดเทศบาลเมืองพังงาพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์วิทยากรนักเรียนเข้าร่วมกว่า100 คน นายสถิตลิ่มสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้ร่วมกันดำเนินการป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่เป็นกำลังและอนาคตของชาติด้วยการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนเข้ามามีบทบาทในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมโดยการทำบันทึกข้อตกลงเรื่องการให้การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดให้กับเยาวชนวัยเสี่ยงที่กำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในสถานศึกษาทุกสังกัด พันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาเปิดเผยว่า ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาได้จัดให้ตำรวจที่สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรตำรวจ DARE การให้การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในสถานศึกษาเข้าทำการฝึกอบรมให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างจำนวน 129 คนโดยใช้เวลาสอนสัปดาห์ละ1 ชั่วโมงตลอดระยะเวลา1 ภาคเรียนโดยคาดหวังว่าจะสามารถป้องกันปัญหายาเสพติดในรั้วโรงเรียนทำให้นักเรียนมีทักษะในการหลีกเลี่ยงและปฏิเสธการใช้ยาเสพติดและทำให้ทุกภาคส่วนของชุมชนมีจิตสำนึกในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดอีกด้วย